พี่เกดขาสวดมนต์นะคะแต่ยังมีความอิจฉาเกิดขึ้นบางทีมันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมเราไม่ได้แบบนั้นบ้างทำไมเราไม่มีแบบนี้บ้างจะทำยังไงให้หายความคิดนี้ได้ดีคะให้ความคิดนี้มันหายไปได้ดีคะ สูดหายใจลึกๆนะคะว่าจะสารภาพตามตรงเลยค่ะพี่เกดก็ยังมีความคิดนี้อยู่เนาะไม่ถึงกับขั้นอิจฉานะคะแต่ก็เป็นประมาณว่าก็อยากมีอย่างนั้นบ้างอย่างนี้บ้างแต่ด้วยหัวใจที่ไม่ร้อนรนคราวนี้เรามามองให้เห็นความเคลื่อนไหวของอารมณ์หรืออาการอิจฉาของตัวเราก่อนพี่เกดว่ามันก็ต้องเกิดจากการที่เราบังเอิญไปมองเห็นอะไรที่มันเจ๋งๆมันดีๆที่คนอื่นเขามีคนนั้นมีเงินคนนี้มีรถคนนี้มีผัวดีคนนี้สวดมนต์แล้วชีวิตได้ดีนะคะเราก็รู้สึก อยากมีบ้างจังเลยนะคะ มันจะต้องเป็นอารมณ์แบบนี้ก่อนฉันก็อยากมีแบบนี้บ้างจังเลยทำไมไม่เห็นมีอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นตัดพ้อท้อแท้ใช่ไหมคะกับอีกอันนึงนะคะ ก็อยากมีบ้างจังเลยอ่ะหลวงปู่คะอยากมีนะคะอยากมีอยากเป็นอยากได้ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะแต่คราวเนี้ย พอมันแบบว่าเราไปมองเห็นสิ่งที่คนอื่นเขามีในแบบที่ตัวเองอยากมีแต่ตัวเองไม่มีเนี่ยเราก็จะขมวดเรียกเขาว่าเรียกมันว่าความอิจฉาใช่ไหมคะแต่บางทีพี่เกดว่าอาจจะไม่ถึงกับขั้นอิจฉานะพี่เกดว่าลองสแกนใจตัวเองดูก่อนว่าเราแค่คนคนหนึ่งที่อยากมีอยากเป็นอยากได้เหมือนที่เขามีบ้างหรือเปล่าคราวนี้มาสแกนดูตัวเองเนาะเพราะว่าตัวพี่เกดเนี่ยก็อยากมีแบบนี้อยากเป็นแบบนี้ค่ะอยากได้แบบนี้ค่ะหลวงปู่อันเนี้ยคือมันไม่ถึงขั้นอิจฉาคือมันเห็นแล้วเราก็จะรู้สึกแค่ว่าเราก็อยากมีบ้างนะคะแต่คราวนี้หนูก็ถามพี่เกดต่ออีกว่าไม่อยากมีความคิดแบบนี้จะแก้ยังไงดีคะ เอาเป็นว่าตอนนี้ปัญหาเนาะคือเห็นแล้วเราอยากนะคะ2อยากให้ตายก็ยังไม่ได้มันก็เลยอาจจะกลายเป็นว่าคนนั้นทำดีกว่าเราตรงไหนคราวนี้อารมณ์ริษยาอิจฉาอาจจะเริ่มตามมาส่วนตัวพี่เกดนะคะลดอาการที่แบบว่าเหมือนเห็นข้อดีของคนอื่นแล้วแบบพานๆน่ะก็คือแบบคล้ายๆอิจฉาริษยาเนี่ยด้วยการที่เห็นแล้วนึกโมทนากับสิ่งดีๆทุกอันเลยนะคะเขามีสามีดีโอ้โมทนากับเขาด้วยนะมีสามีดีแล้วจะติ่งท้ายก็วันหนึ่งขอมีบ้างนะคะแต่พี่เกดเนี่ยฝึกให้ตัวเองเชี่ยวชาญและชำนาญกับการคิดดีๆคิดอวยพรคิดโมทนาคิดแผ่คิดยินดีกับเขาเนี่ยอย่างแรกเลยนะคะเห็นผู้หญิงใส่ขาสั้นเดินเข้าวัดปุ๊บอย่างแรกที่พี่เกดผิวสวยจังเลยแล้วพี่เกดอาจจะค่อยแอบด่าโอ้ยอีกุ้ยช่ายเข้าวัดมาใส่ขาสั้นได้ยังไงอันเนี้ยก็คืออีกเรื่องนึงแต่จะฝึกตัวเองเนี่ยให้เคยชินก่อนเลยกับการที่เห็นอะไรก็แล้วแต่คนนั้นรวยจังโอ้โมทนาชาติที่แล้วเขาคงทำทานมาเยอะ เรามันคงตระหนี่มามากนะเดี๋ยวชาตินี้ทำทานให้เยอะหน่อยวันนึงจะได้รวยแบบหลับหูหลับตารวยรวยเลี่ยราดรวยเพ่นพ่านกับเขาบ้างนะคะอันเนี้ยคือเราก็จะฝึกเลยอันนี้เห็นคนมีแฟนโมทนากับเขาด้วยคงทำบุญมาดีแล้วก็ได้คนดีๆเข้ามาในชีวิต นะเขาขอให้รักกันชั่วนิดนิรันดร์ซื่อสัตย์ต่อกันตลอดไปนะจ๊ะคือไม่ว่าเห็นอะไรเนี่ยค่ะแทนที่พี่เกดจะไปคิดต่อว่าอยากมีแบบนี้บ้างจังเนี่ยพี่เกดรีบนึกคำอวยพรก่อนแอบเห็นความแยบยลในการฝึกจิตให้คิดบวกให้เก่งไหมคะคือไม่ว่าเจอเรื่องอะไรยังไม่ต้องอยากก่อนนะคะโดยส่วนใหญ่อารมณ์อิจฉาเนี่ยมันมาจากพอเราเห็นปุ๊บเราอยากทันทีต่อไปนี้เราเห็นปุ๊บอวยพรเขาก่อนแล้วค่อยอยากค่ะชะลอความอยากของเราไปหลังจากอวยพรให้กับเขาคราวนี้ไออารมณ์ที่แบบว่ามันริษยามันจะน้อยลงไปมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่ามีความโลภเบาๆแค่แบบหลวงปู่เขามีสามีดีค่ะหนูอยากได้แบบนี้บ้างจังขอโมทนากับความรักของเขาด้วยนะคะหลวงปู่คนนี้เขาสวยจังเลยอ่ะโมทนากับการทำบุญของชาติที่แล้วเข้ามาแล้วก็ฐานะกับโบท็อกกับฟิลเลอร์เขาด้วยนะคะเขาได้หมอดีมากๆหลวงปู่คะแต่หนูก็อยากได้แบบนี้ แอบเห็นอะไรไหมคะพี่เกดอวยพรก่อนแต่ถ้าสมมติว่าคนนี้ผิวดีฉันอยากผิวดีอย่างนี้บ้างจังเดี๋ยวไปทำจากที่ไหนมาอารมณ์เนี่ยมันก็จะพุ่งพล่านนะคะ พี่เกดไม่รู้หรอกว่าคนเรามันอิจฉากันส่วนใหญ่ก็จะแบบได้ดีกว่ามีดีกว่านะคะได้ก้าวหน้าได้งานดีอะไรอย่างเงี้ยคนนี้มันทำไมมันคิดจบแล้วมันได้ก้าวหน้าโอ้ยินดีด้วยนะได้ก้าวหน้าต่อให้จะทำตัวยังไงก็แล้วแต่ก็ขอให้เทวดาฟ้าดินนะคะเสกปิ๊งปิ๊งให้เขาเจริญไปตามกรรมนะให้เขาแบบว่าเจริญรุ่งเรืองถ้าเขาขยันก็ค่อยให้เขาได้เงินเดือนเพิ่ม ก่อนที่จะไปอิจฉาริษยาค่ะพี่เกดจะเลือกที่จะอวยพรก่อนดังนั้นถามว่าแก้ยังไงดีคะที่ไม่อยากคิดแบบนี้ส่วนตัวพี่เกดนะคะใช้เลือกในเรื่องของการ <coughs> ฝึกจิตเนี่ยค่ะให้ เขาเรียกว่าให้คิดดีให้เชี่ยวชาญกับชำนาญในการมองเห็นดีก่อนแล้วค่อยอยากอะค่ะเพราะว่าต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนเนาะเวลาเราอิจฉาเนี่ยเราอยากได้แบบเขาเราอยากมีแบบเขานะคะ ต้องยอมรับตรงนี้กันก่อนถ้าเรารู้แล้วก่อนอยากอวยพรก่อนแล้วค่อยมาอยากเนี่ยมันจะทำให้ความอยากของเราอะไม่ค่อยกระด้างแล้วไม่กลายเป็นอารมณ์อิจฉาริษยาแบบในตอนแรกไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นภาพและได้ไอเดียตามไหมแต่ตัวพี่เกดเนี่ยค่ะกลายเป็นคนที่แบบว่าคนอื่นดีก็แบบว่าโอ้ยินดีด้วยยินดีในความดีที่คนอื่นมีนะคะแบบของมีเงินมีงานก้าวหน้านะคะร่ำรวยบิน business บิน first class กิน แชมเปญโมเอในขณะที่เราอาจจะกินไวน์ขวดละ199อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็จะกลายเป็นอะไรที่โมทนายินดีด้วยนะมันจะไม่ได้เป็นอาการที่แบบฉันก็อยากได้แบบนั้นตัวซีดตัวสั่นจนเกิดกลายเป็น ความอิจฉาค่ะเพราะจิตมันเคยชินกับการยินดีในสิ่งที่ผู้อื่นมีเรื่องราวดีๆในชีวิตลองค่อยๆฝึกนะคะวันละนิดวันละน้อยทีละนิดทีละหน่อยนานๆเข้าเนี่ยจิตมันจะชำนาญกับการที่แบบว่าเห็นอะไรก็แบบอ๋อชื่นชมยินดีกับเขานะคะ การทำตรงนี้ค่ะพี่เกดว่าเราเป็นคนคิดสวยเพื่อให้ใจเราไม่ทรุดโทรมเราจะปล่อยให้ใจของเราขากถุยเพราะความคิดที่ไม่เข้าท่าของเราไปทำไมดังนั้นแล้วฝึกเลยค่ะบิดวันละนิดวันละนิดอีกหน่อยเราจะเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญพอเห็นอะไรปุ๊บเราอวยพรเขาก่อนเราร่วมยินดีกับเขาก่อนอันเนี้ยมันก็จะช่วยชะลอความหยาบกระด้างของความคิดของเราที่มันจะตามมาได้นะคะเพราะว่าพอพี่เกดเห็นปุ๊บ ได้เลื่อนขั้นนี่ได้เงินเดือนขึ้นนี่ ยินดีด้วยนะคะโมทนากับสิ่งที่เขาทุ่มเทมาแล้วก็ขอยินดีด้วยนะคะขอให้เขามีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแต่หลวงปู่คะหนูก็อยากได้แบบนี้บ้างหนูทำงานเยอะกว่าเขาอีกแต่มันจะไม่ได้เป็นอารมณ์ที่แบบเอ้าอีนี่ไม่ทำอะไรเลยตอแหลไปวันๆแต่ทำไมได้เงินเดือนขึ้นอันนี้คืออิจฉาถูกไหมคะแต่พอเราอวยพรก่อนต่อให้เขาเนี่ยเป็นคนไม่ทำงานประจบสอพอจนได้เงินเดือนขึ้นมันจะกลายเป็น ยินดีด้วยนะคะขอบคุณหัวหน้าของเขาก็คงทำบุญเขาคงเป็นคนคู่บุญบารมีกันมาก็ขอให้เจริญเจริญควบควบไม่ใช่นะเจริญเจริญควบคู่กันไปก็แล้วกันแต่หลวงปู่คะหนูก็เป็นพนักงานที่น่ารักไม่น้อยหน้าไปกว่าใครอย่าลืมนะคะส่งสิ่งดีๆมาให้หนูด้วยหนูต้องการความก้าวหน้าเหมือนกัน thank you นะคะอันนี้พี่เก๋ก็จะฝึกตรงเนี้ยย้ำๆนะคะอวยพรก่อนแล้วค่อยอยากหลังจากนั้นนะคะความคิดที่มันจะก่อให้เกิดอารมณ์ที่หมกมุ่นตุยตุยหมั่นไส้คนเนี่ยมันลดลงไปเยอะเลยหวังว่าจะได้ไอเดียฝึกดัดจริตบิดใจให้ชีวิตใจไหลจากการที่ตัวเรามีจิตติดคลื่นบุญด้วยการสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญนะคะพิจารณาขั้วอารมณ์ของตัวเองบ่อยๆว่า เวลาเราเห็นดีของคนอื่นแล้วอะเราไปรู้สึกโอเคกับไม่โอเคไหมแต่ถ้าเรารู้สึกเฉยๆช่างหัวมันได้แล้วก็กลับมานะคะออดอ้อนหลวงปู่ในสไตล์เราอันนี้พี่เกดว่าชีวิตไฉไลกว่าเป็นไหนๆเลยดังนั้นแล้วไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสงบของใจเรานะคะอย่างน้อยน้องเนี่ยก็อยากจะมีห้วงหัวใจที่มันสงบสงบมันไม่กระเพื่อมไปด้วยความอยากแล้วมองสิ่งดีๆของคนอื่นด้วยความหมั่นไส้อะไรประมาณนี้นะคะก็โมทนาในสิ่งตรงนี้มาฝึกอวยพรให้กับทุกสิ่งที่เห็นแม้จะยังไม่คิดอยากได้นะคะเห็นอะไรอวยพรให้หมดจิตจะได้เชี่ยวชาญและชำนาญในการมองหาสิ่งดีๆจนไม่มีเวลาจะไปคิดถึงเรื่องแย่ให้อารมณ์มันตุยๆหวังว่าจะได้ไอเดียค่ะสาธุนะคะ